ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่หน้า อยู่ที่หน้าร้านป้าปางแล้ว เป็นขนมหวาน ชัดน่ากินมากๆค่ะ ทุกคน เห็นไหม อันนี้เป็น ขนมโค ขนมโคร้านนี้ดัง สดาเคยมาละ สดามาหัวหินนี่ได้ต้องมาร้านนี้ทุกครั้ง เพราะเป็นคนชอบ ขนมไทยมันคือตัวตน แล้วก็สั่งเยอะมาก และเดี๋ยวจะไปชิมให้ดู เฮ้ยดีใจจุงเบย เพิ่งกินข้าวมาแต่ว่าก็ไม่จบ นี่เห็นไหมของกินสะบึมมาก อุ้ยข้าวเหนียวก็น่ากิน เดี๋ยวจะจะชิมให้ดูนะจ๊ะ มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง มาชิมกัน นี่ตอนนี้สั่งมาสี่อย่าง อันนี้เป็น ที่น้ำสั่ง ลำตาล และสดาสั่งสามอย่างนี้ เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวจะชิมทีเด็ดให้ดูขนมโคก่อนเลย ขนมโค เป็นอะไรที่สะพรึง ขนมโค อือหือ ข้างในข้างบนนุ่ม แล้วข้างในมะพร้าวหวานๆ อร่อยมากๆ และนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกล้วย ราดกะทิ หลายๆคนบอกว่า ฉันไม่ชอบกล้วย แต่จริงๆไม่ชอบกล้วยหอมที่เป็นสุกๆ แต่กินกล้วยน้ำว้า กินอันนี้คือไม่ใช่กล้วย แบบนั้นกิน แต่เค้กกล้วยหอมกินนะ อืม โอเค เอาไม่ไม่กินเหรอ ต่อมา เผือก ข้าวเหนียวเผือกกะทิ อือหือเป็นไง สะพรึง อร่อย อร่อยหมดเลย เป็นไงลำตาลอร่อยไหม จะได้ไหมพี่น้ำกินอย่างอื่นดิ ลองชิมหน่อยไอ้นี่เดี๋ยวขนมโคเด็ด สดาชิมลำตาล ให้น้ำชิมขนมโค อืมแปลกว่ะ ปกติขนมโคจะกินแบบว่าเป็นแบบที่ทำแบบ อีกอย่างหนึ่งแต่เนี้ยมาทำใส่กะทิอร่อย
ไส้ไส้มันเหมือนขนมต้ม
ก็ใช่ไงคะขนมต้ม
อืมมันนี้อร่อย
อืม ก็เป็นของเด็ดของร้านเขา
รู้บอกว่าน่าเป็นอย่างทั้งคู่ ไม่กินทำไม
จะเถียงกันทำไมเนี่ย
ไม่ได้กินอะไร
มาด้วยกันก็เถียงกัน อืม เอาอีกเถอะฟังอีกเถอะเอาแป๊บนึง ไปแป๊บนึง สะพรึง ขนม ไอ้นี้ก็อร่อยพี่นางเดี๋ยวพี่นางลองชิมดูสั่งอะไรอย่างหนึ่ง เป็น ฟักทอง น่ากินฟักทองกัน ฟักทอง
ใจเย็นน้ำไม่เอาตั้งอะไรคะ
ทอง ข้าวเหนียวอันนี้อร่อยเนาะ ให้ลองชิมดู อร่อยไหม ทำหน้าแบบ
อะไรนะขนมอะไรนะฟางอะไรนะ
ข้าวฟ่างเอาไหมลองไหม
แม่นึกว่าเขียว
ฟักทองอร่อยขนมโคอร่อยมาก ผู้หญิงกินน้อย แต่กี้ตอนที่เราผ่านมาคนเยอะมากเลยเนาะวันนี้ก็ดีขึ้น พี่น้ำกินกล้วยยัง
ส่วนมากเราสั่ง
อืม อร่อย เห็นไหม ฟักทองต่อ
อืม
เพิ่งไปซื้อกล้วยแขกมา แล้วก็ไปกิน เจ็กเปียกเจ็กเปียกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มาต่ออีก ไปต่อไหนเรื่องเนี่ยตอนนี้ เรา
คือจะครบแล้วอ่ะ
เราเช่าโรงดำอยู่ข้างๆแต่ว่ามันมีขนุนเจลาก็เลยไม่อยากซื้อเพราะว่ากลัวแบบเหม็นๆไม่ชอบขนุน เดี๋ยวเอาอะไรดีอะ
อืม
สารพัดเมื่อกี้นี้ก็แบบของ
โอเค ไปแล้วมาถ่ายให้ดูกับร้านป้าปาง หัวหินนะเจ๊บ๊ายบาย